สวัสดีครับ ผมนายธนกิจสุภาวสิทธิ์
นะครับ ผมนายวินพัฒน์หนองแก้วครับ
พวกเรา
ครับ ผมนายพิทักษ์นาคำล่าครับ
ครับผมนายธนากรแสงจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวอังสุมาลีลินชายค่ะ
เราเป็นนักศึกษาแผนกช่างยนต์ เทคนิคยานยนต์ วิทยาลัยเทคนิคเชียงรายครับ
วันนี้เราพามารีวิวร้านคาเฟ่สุขนิยมครับ
เป็นร้านที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าสนามบินเก่าครับ เป็นร้านที่มีบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็มีกาแฟที่อร่อยครับผม เมนูแนะนำของร้านนี้คือมอคค่าเย็นกับลาเต้เย็นครับ
รสชาติของลาเต้ หวาน มันนุ่มและหอมของตัวเม็ดกาแฟนะครับ
ตัวมอคค่ามีความหอมของช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟครับผม มีความเข้มของกาแฟอร่อยมากครับ
ราคาของกาแฟก็อร่อย ราคาของกาแฟก็อร่อย และคุ้มค่า ผู้ใหญ่จับต้องได้ครับ นี้ไม่ได้มีดีแค่รสชาติที่ถ่ายรูปก็ยังดี Enjoy พวกเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ สุขนิยมคาเฟ่ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ